สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญรัตน์รัตนวิจารณ์นะคะ หรือครูกาฟิลค่ะ ในวันนี้นะคะครูกาฟิลนะคะ ก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่องของทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ เรื่องการเลียนแบบการลากเส้นตัวเลข หนึ่งถึงสิบ ค่ะ
ค่ะ ตัวเลขแรกวันนี้ที่ครูกาฟิลจะสอนเด็กๆกันนะคะ ก็คือเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ ตัวเลขหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มจากจุดเริ่มต้นนะคะ ลากไปตามหัวลูกศรแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากลงมา นี่นะคะ คือเลขหนึ่งค่ะ เลขต่อไปนะคะ คือเลขสองค่ะ เลขสองนะคะ ก็จะมีอยู่สามจุดด้วยกันนะคะ เริ่มจากจุดเริ่มต้นนะคะ จุดแรกเส้นโค้งนะคะ ลากลงมาตามหัวลูกศร แบบนี้นะคะ ก็คือเลขสองนะคะ ต่อไปนะคะ เลขสามค่ะ เลขสามนะคะ เราก็จะลากจากจุดเริ่มต้นนะคะ เส้นโค้งมาหยักนะคะ แล้วก็ลากมาโค้งอีกรอบหนึ่งค่ะ เป็นเลขสามนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเลขสี่นะคะ เลขสี่นี้นะคะ ก็จะลากเป็นเส้นแนวเฉียงแบบนี้นะคะ ลากต่อไปทางนี้นะคะ แล้วก็ลากอีกเส้นหนึ่งลงมาบรรจบกันแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นเลขสี่นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเลขห้า เลขห้านี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามเส้นนะคะ เริ่มเส้นที่หนึ่งนะคะ ลากตามหัวลูกศรเป็นแนวตรงลงมาค่ะ โค้งนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเส้นข้างบนค่ะ แบบนี้ค่ะ ตัวเลขต่อมานะคะ ที่เราจะมาฝึกเขียนกันนะคะ ก็คือเลขหกค่ะ เลขหกนะคะ จากจุดเริ่มต้นนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ลากนะคะ เป็นม้วน เป็นวงกลมนะคะ ลากขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เลขเจ็ดค่ะ เลขเจ็ดจะเป็นสองเส้นนะคะ ก็จะเป็นเส้นแนวนอนแบบนี้นะคะ ลากต่อลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเลขแปดนะคะ เลขแปดนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด อ่า สามส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกนะคะ ก็จะจุดกึ่งกลางด้านบนนะคะ ลากเส้นมานะคะ โค้งนะคะ มาเส้นที่หนึ่งแล้วต่อไป เอาวัดขึ้นไปนะคะ เป็นเส้นที่สองแล้ว สามนะคะ กลับมาจุดเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเลขเก้าค่ะ เลขเก้านะคะ ก็จะมีสองจุดนะคะ จุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เราม้วนโค้งนะคะ เหมือนคล้ายลักษณะวงกลมนะคะ ด้านขึ้นไป แล้วก็เฉียงลงมาค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเลขสิบค่ะ เลขสิบนะคะ เราก็จะเขียนจุดเริ่มต้นนะคะ เฉียงขึ้นไป ลากตรงลงมา เป็นเลขหนึ่งนะคะ และเลขศูนย์ค่ะ จากจุดนี้นะคะ กึ่งกลางวงกลมนะคะ ลากนะคะ ม้วนเป็นวงกลม แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการเขียนตัวเลข หนึ่งถึงสิบ กันไปแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะครูกาฟิลก็จะพาเด็กๆนะคะ มาเขียนแบบฝึกนะคะ ตัวเลข หนึ่งถึงสิบ กันค่ะ ตัวเลขแรกเนี่ยนะคะ ก็สีม่วงนี้นะคะ ก็คือตัวเลขหนึ่งนะคะ เราก็จะมาเขียนเลขหนึ่งกันนะคะ เขียนขึ้นข้างบนลากลงมาแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะเลขสองค่ะนะคะ จุดเริ่มต้นนี้นะคะ เส้นโค้งลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเลขสามค่ะ หยักกันแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งลงมาค่ะ ต่อไปค่ะเลขสี่นะคะ ก็จะเขียนเป็นสองเส้นนะคะ เฉียงลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากมาบรรจบกันแบบนี้ค่ะ ต่อไปเลขห้านะคะ สองเส้นเช่นกันค่ะ โค้งแบบนี้นะคะ มาเขียนเส้นบนค่ะ ต่อไปนะคะเลขหกค่ะ นะคะ เขียนวงกลมแบบนี้นะคะ ลากขึ้นไปค่ะ ต่อไปเลขเจ็ดนะคะ เส้นแนวตรงแบบนี้นะคะ ลากลงมาค่ะ ต่อไปเลขแปดนะคะ เลขแปดนะคะ เราก็จะเริ่มจากจุดกึ่งกลางนะคะ ของตัวเลขแปดนะคะ โค้งลงมาค่ะ แล้วก็วัดขึ้นไปนะคะ กลับไปสู่จุดเริ่มต้นนะคะ ต่อไปค่ะเลขเก้าค่ะ เก้านะคะ สุดท้ายนะคะ เลขสิบค่ะ เลขสิบก็เขียนจากเลขหนึ่งนะคะ เฉียงลงมานะคะ ต่อไปเลขศูนย์ จุดกึ่งกลางนะคะ วนรอบกันไปนะคะ
ค่ะหลังจากที่คุณครูนะคะได้สอนเด็กๆนะคะเลียนแบบการลากเส้นตัวเลขหนึ่งถึงสิบกันไปแล้วนะคะ การลากเส้นนะตัวเลขหนึ่งถึงสิบนี้นะคะก็จะช่วยสร้างเสริมนะคะกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆให้แข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็ยังสร้างเสริมในเรื่องของการขีดเขียนนะคะให้เด็กๆนะคะสามารถขีดเขียนได้มากขึ้นด้วยนะคะก็เหมาะสำหรับเด็กที่มีการขีดเขียนเส้นพื้นฐานได้บ้างแล้วนะคะและผู้ปกครองนะคะสามารถนำไปฝึกกับเด็กๆที่บ้านได้นะคะโดยการอาจจะเป็นแบบฝึกนะคะที่ผู้ปกครองมีนะคะเป็นเล่มนะคะก็สามารถนำมาฝึกให้เด็กๆเขียนซ้ำๆนะคะทุกวันนะคะเพื่อสร้างเสริมให้เด็กๆนะคะมีทักษะในการขีดเขียนได้มากขึ้นค่ะในวันนี้นะคะคุณครูกาฟิลก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกท่านนะคะที่รับชมกันนะคะในวันนี้คุณครูกาฟิลขอขอบคุณค่ะ